ครับราศีฟิชชิ่งทักทายยามบ่ายครับวันนี้ก็มีสินค้าครับโทรด่วนมาจากจังหวัดลำปางวันนี้สั่งอะไรเฮียวันนี้สั่งมองปลาสวายนะครับปลาสวายนะครับประมาณ16นะฮะ 16/8 นะ 16/8 แล้วก็จะเป็นมอง3หน้านะครับ16 8อยู่ข้างในนะ16อยู่ข้างนอกนะบิ๊กบิ๊กเลย นะครับนี่เลยครับโอ้โหนี่ครับ หนักเป็นกิโลเลยครับนี่ครับนี่ครับส่งวันนี้ครับนี่ครับ 16/8 นะครับนี่ครับ เงินคู่เกรด A เหมือนเดิมนะครับผมนี่เลยครับ16อยู่ข้างนอก8เซนอยู่ข้างในนะครับผมสูสวยๆเหมือนเดิม กางง่ายไหลลื่นได้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ปลาไซโล ไซส์3โล4โลติดหมดนะรุ่นนี้ครับผมนี่เลยครับเหมาะกับใส่กับปลาบึกก็ได้ปลาสวายก็ได้นะ 16/8 ลึก50 ตาครับผมเบอร์โทรติดต่อ 083-725-0322 ปลายทางจังหวัดลำปางเจ้านะครับนี่เลยครับ พร้อมส่งแล้วครับวันนี้นะครับปลายทางจังหวัดลำปางนะครับนี่เลยครับ สั่งใหญ่มาเลยบิ๊กๆมาเลยครับวันนี้นี่ครับรีวิวก่อนส่งเหมือนเดิมครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์เหมือนเคยนะครับผมนี่เลยครับ รออยู่หน้าบ้านได้เลยครับสินค้าส่งวันนี้นะครับผมนี่ครับ